ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า จุดเช็คราคาเนี่ย ระบบปากกาเขียวเนี่ยมีไว้ทำอะไร ตรงนี้เนี่ยนะคะ H4 ฟอร์มตัวเป็น sig buy patch 2ถูกไหมคะ ไส้หลัง sig อยู่ที่ 3393 ทีนี้ครั้งแรกเนี่ยกราฟวิ่งขึ้นไปครบ 1,500 จุด TP1 ที่ 3408 แล้วเกิดการพักตัว พักลงมาเนี่ยค่ะ พักลงมาเขาย้อนราคาลงมาเนี่ย เห็นไหมคะว่าตรงนี้จุดเช็คเราคือ 3393 ตราบใดที่ไส้หลังซิกยังไม่โดนทำลาย เขามีโอกาสที่จะวิ่ง TP1 และ TP2 ได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อกราฟย้อนลงมาใกล้จุดเช็คของเราเท่าไหร่ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งดีเห็นไหมคะ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งดีเพราะอะไรคะ เพราะว่าเราจะเห็นจุด SL ที่แท้จริง เราจะรู้เลยว่าจุด SL จริงๆเนี่ยอยู่ที่ 3393 เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าตรงนี้เนี่ยเราก็ SL แค่เท่าไหร่คะ แค่100-200 จุดเองเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถบริหารจัดการออกหลอตได้นะคะ แต่ไม่ overtrade นะคะ บริหารหลอตบริหารใจให้ดีนะคะ เพื่อ ที่จะเข้าตรงนี้เนี่ยเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะลุ้น TP 1,000 จุด 1,500 จุด แล้วก็ 3,000 จุดตามลำดับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่ bias นะคะ ว่าเขาจะต้องวิ่งถึง 3,000 เสมอไป เมื่อครบ TP1 แล้วเนี่ยสามารถปิดเก็บกำไรได้เลยนะคะ